สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ มานำเสนอนะครับผาน7นะครับตาช้างนะครับ ผาน7ตาช้างนะครับ ก็นี่นะครับ เป็นผาน7โค้งเหลี่ยมนะครับตาช้างรุ่น M นะครับ รุ่น M ตัวนี้นะครับ ใส่รถรุ่น M ครับ เป็นผาน7นะครับใบเต็มนะครับใบก็สวยนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทครับราคาก็ต่อรองได้ครับ 35,000 บาทนะครับเป็นตาช้างนะครับ ตาช้างโค้งเหลี่ยมนะครับแข็งแรงหนาๆนะครับแน่นๆนะครับ มีคัดท้ายให้ครบนะครับ 35,000 บาทมีคัดท้ายให้ครบนะครับตัวนี้ก็ใครที่สนใจนะครับหานะครับไปใช้งานนะครับก็โทรสอบถามได้ครับเบอร์โทร 0986127295 เบอร์นะครับ 0870341562 นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ 35,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับ มีบริการส่งฟรีนะครับ100 กิโลเมตรนะครับ มีสปริงคัดท้ายมีอะไรให้ครบนะครับ อุปกรณ์ครบอยู่นะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับเพจ Facebook นะครับภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับก็ วันนี้มารีวิวประมาณนี้นะครับโอเคครับฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ